Fuck.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Satayai บายริสา กับพอดแคสต์ Icons of the World อี พี แปด Paris Hilton อย่างที่เรารู้กันว่ากระแส วาย ทู เค กำลังกลับมาในวงการแฟชั่นเนาะ แต่ถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ย ก็จะมีไอคอนคนหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันมากๆ นั่นก็คือ ปารีส ฮิลตัน นั่นเอง โดยรวมภาพลักษณ์ของปารีสเนี่ย ก็จะเป็นภาพลักษณ์ของไฮโซคุณหนูที่มีชื่อเสียงเพราะฐานะความร่ำรวย แล้วก็ยังเป็นดาราเรียลลิตี้ทีวี แล้วก็เน็ตไอดอลยุคบุกเบิกด้วย แต่ว่าถ้าอยากรู้มุมมืดของคุณหนู วาย ทู เค อันดับหนึ่ง ก็มาฟังกันใน อี พี นี้ได้เลย ปารีสเกิดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โดยครอบครัวของเธอเนี่ยทำธุรกิจโรงแรมแฟรนไชส์ตั้งแต่รุ่นคุณปู่ทวด ดังนั้นครอบครัวเนี้ยก็เลย keep look ความไฮโซ ความอนุรักษ์นิยมเอาไว้ แล้วเธอเนี่ยก็เลยรู้สึกแปลกแยกแล้วก็กดดันตั้งแต่เด็กว่าเธอต้อง keep look เนียบๆคุณหญิงคุณนาย ปารีสเนี่ยมีพี่ชายอยู่รวมสองคน แล้วก็มีน้องสาวคนหนึ่งที่ชื่อนิกกี้ ตอนเด็กๆคนในครอบครัวของเธออะก็จะเรียกเธอว่าสตาร์หรือว่าดาวนั่นเอง เพราะว่าปารีสเนี่ยจะชอบอยู่หน้ากล้อง แล้วก็ชอบให้คนอื่นถ่ายวิดีโอของเธอตลอดเวลา คนรอบตัวของเธอเนี่ยก็จะสนใจเธอมากเป็นพิเศษด้วย เพราะว่าเธอสวย แม่ของปารีสอะเคยเป็นอดีตนางแบบแล้วก็นักแสดงตั้งแต่วัยเด็กเลย แล้วคุณยายของปารีสเนี่ยก็สนับสนุนปารีสเต็มที่ว่าปารีสเนี่ยอยากเป็นอะไรก็เป็นไปเลย เป็นตัวของตัวเองได้เลย แต่ว่าแม่ของเธออะกลับไม่อยากให้ปารีสเข้าวงการบันเทิง แล้วก็ไม่อยากให้ยุ่งกับการเป็นดารานางแบบ เหมือนเธอคงอยากให้ปารีสมีชีวิตที่แตกต่างจากเธอ แม่ของเธอก็เลยอยากให้พี่น้องของเธอเนี่ยอยู่แบบเจ้าหญิงเจ้าชาย แล้วก็ให้มีความไว้ตัวสูงสูงไว้ น้องสาวของปารีสที่ชื่อนิกกี้อ่ะก็จะเล่าว่าปารีสอ่ะจะมีภาพจำเป็นคนที่สาวมากๆ ก็คือชอบแฟชั่นชอบสีชมพูเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ แต่ว่าตอนอยู่บ้านเนี่ยหรือว่าตอนที่โตมากับปารีสนะ นิกกี้ก็เล่าว่าเธอเป็นคนที่ลุยๆ แล้วก็ชอบเล่นกับสัตว์ปารีสเนี่ยมักจะมีสัตว์เลี้ยงแปลกๆมาเลี้ยงที่บ้านตลอดเวลา เช่นเลี้ยงงูแพะหรือว่าลิง จนคนที่บ้านอ่ะต่างก็คิดว่าปารีสคงโตไปเป็นสัตวแพทย์แน่ๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ปารีสแล้วก็น้องสาวเนี่ยได้ย้ายไปเรียนที่นิวยอร์ก ซึ่งช่วงสัปดาห์แรกๆทั้งคู่ก็ได้พักอาศัยที่โรงแรม Waldorf Astoria ซึ่งก็เป็นโรงแรมชั้นนำในเครือฮิลตันนั่นเอง ทำให้พวกเธอเนี่ยเริ่มเป็นที่สนใจในหมู่ปาปารัสซี่ในฐานะเซเลบไฮโซรุ่นเล็ก แต่ว่าความโด่งดังเนี่ยก็ทำให้ปารีสเป็นที่หมั่นไส้ แล้วเธอก็ตกเป็นเป้าของการบูลลี่เยอะมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยเข้ากับคนในโรงเรียนใหม่เท่าไหร่เลย ส่วนที่บ้านเนี่ยพ่อแม่ของเธอก็เข้มงวดกับเธอมากเป็นพิเศษ เช่นห้ามไม่ให้ปารีสมีแฟน ห้ามแต่งหน้า ห้ามไปงานเต้นรำ ห้ามกลับบ้านเกินเคอร์ฟิว ส่งให้ไปเรียนคลาสปรับปรุงบุคลิก ทำตัวให้เข้ากับไฮโซนิวยอร์ก ซึ่งเป็นสิ่งที่ปารีสไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่าเธอไม่อินกับไลฟ์สไตล์แบบนั้น นั่นก็เลยเป็นจุดกำเนิดของการที่ปารีสเริ่มทำตัวต่อต้านกฎระเบียบต่างๆ ก็คือตอนที่เธอเริ่มอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ปีเนี่ย ปารีสก็จะเริ่มทำทุกอย่างที่แม่ไม่ชอบ เช่นแต่งตัวตามสมัยแฟชั่น วาย ทู เค แบบกระโปรงสั้นๆ ใส่สร้อยคอจี้เพชรที่เขียนคำหยาบต่างๆ หรือว่าเริ่มเข้าวงการถ่ายแบบ แล้วเธอก็จะเริ่มเที่ยวกลางคืน เที่ยวตามผับตามบาร์ แอบออกจากบ้าน ใช้บัตรประชาชนปลอมบ้าง แล้วพอแม่เธอรู้เนี่ย แม่ก็จะแบบโทรตามจิกเธอกลับมากลางดึกเลย ตอนนั้นอะปารีสก็รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ของการเที่ยวกลางคืนเนี่ย มันทำให้เธอได้เจอตัวของตัวเอง แล้วเธอก็ชอบแสงสีมากๆ แต่สุดท้ายแม่ของเธอก็จับเธอได้ทุกครั้ง แล้วก็พยายามดัดนิสัยเธอทุกวิถีทางเลยนะ จากการตักเตือนเนี่ยก็จะลามไปถึงการจับเธอมาขังในห้อง เพราะว่าแม่เนี่ยก็กลัวว่าปารีสจะตกอยู่ในอันตราย หรือว่าโดนทำร้าย โดนลักพาตัว เพราะว่าเธอก็ไปอยู่ในที่ที่มันอันตรายจริงๆอะนะ แต่ปารีสกลับมองว่าพ่อแม่ไม่อยากให้เธอเที่ยวกลางคืน เป็นเพราะว่าเขาอะแคร์ภาพลักษณ์ของตระกูลฮิลตันเฉยๆว่ามันจะเสื่อมเสียไปมากแค่ไหน สุดท้ายพ่อแม่ของปารีสก็ทนไม่ไหวก็เลยส่งเธอไปโปรแกรมที่เหมือนกับดัดนิสัยเด็กดื้อ ซึ่งโปรแกรมเนี้ยจะเอาเด็กเข้าป่าไปใช้แรงงานเด็กๆ คล้ายกับอยู่ค่ายทหารแบบว่าโดนยืนด่าอะไรเงี้ย แล้วปารีสก็ยิ่งไม่โอเคสิ เธอก็เลยชวนเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งให้หนีออกมากับเธอ ปารีสกับเพื่อนตอนนั้นก็คือวิ่งผ่านไร่ข้าวโพดขึ้นเขา แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเธอก็โดนจับกลับเข้าไปอยู่ในค่าย แล้วก็โดนตบหน้าเป็นบทเรียนให้ทุกคนเห็นเลยว่าถ้าหนีออกมาเนี่ยจะต้องเจอแบบนี้ พอเธอออกจากค่ายนี้ได้ปารีสก็โดนจับเข้าค่ายดัดสันดานแบบนี้เยอะมาก แล้วทุกครั้งที่เธอถูกส่งไปที่นั่นเธอก็จะพยายามหนีสุดชีวิต แต่ว่าก็ถูกจับกลับไปอยู่ตลอด ตอนนั้นนะเธอก็พยายามขอร้องพ่อแม่นะว่าเธอจะไม่เที่ยวผับเที่ยวบาร์แล้ว ขอให้เธอเนี่ยได้กลับบ้านไปก็พอ แต่พ่อแม่เธอก็ไม่สนใจ แล้วก็ส่งเธอกลับไปค่ายเหล่านั้นอยู่ดี นี่ก็คงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เธอเนี่ยไม่ค่อยเชื่อใจใครง่ายๆอีกเลย เพราะขนาดครอบครัวเนี่ยยังทำขนาดนี้กันได้เลยนะ อืม ซึ่งต่อมาในอนาคตอะปารีสก็จะไม่ค่อยเชื่อใจแฟนหนุ่มของเธอหลายๆคนเท่าไหร่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ความรักหลายๆครั้งของเธอเนี่ยก็ต้องจบลง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่รุนแรงมากเป็นพิเศษ แล้วก็สร้างบาดแผลให้กับปารีสจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือ ตอนที่พ่อแม่ของเธอเนี่ยจ้างคนจากโรงเรียนดัดนิสัยให้ลักพาตัวปารีสไปกลางดึก คือไม่มีใครบอกปารีสก่อนเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น นึกภาพว่าเรานอนๆอยู่ในเตียงแล้วจู่ๆก็มีคนลากตัวเราออกจากบ้านดิ แล้วตอนนั้นนะปารีสก็กรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่ว่าคนทางบ้านอ่ะก็คือไม่มีใครลุกขึ้นมาดูเธอเลย เธอถูกลักพาตัวไปอยู่ที่โรงเรียนดัดนิสัยแห่งหนึ่งเป็นเวลารวม สิบเอ็ด เดือนเลยนะ ปารีสเล่าว่าทุกคนที่โรงเรียนนั้นน่ะถูกต่อว่าขู่เข็นหรือทำโทษเกินความจำเป็นไปมาก มีวัยรุ่นหลายคนที่ต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด เพราะว่าเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ ปารีสก็เล่าเพิ่มด้วยว่าเจ้าหน้าที่ที่นั่นน่ะเหมือนมีความสุขหรือชื่นชอบการกดขี่เด็กๆวัยรุ่นพวกนี้ด้วยซ้ำ พออยู่ที่นั่นน่ะวัยรุ่นพวกเนี้ยก็ต้องกินยาแบบน่าจะเป็นยาประมาณแบบยากดประสาทอะไรเงี้ย แต่ปารีสไม่อยากกิน เธอก็เลยซ่อนยาเอาไว้ แต่ก็มีคนแอบไปฟ้องเจ้าหน้าที่อีก ปารีสก็เลยถูกนำตัวไปขังในห้องเดี่ยว โดยมีเจ้าหน้าที่ตามประกบทุกฝีก้าว ราวกับเธอเป็นนักโทษเลย แล้วเธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขอโทรเรียกพ่อแม่มารับได้ จากเหตุการณ์นั้นนะมันก็เลยทำให้เธอฝันร้ายจนถึงทุกวันนี้ แล้วเธอก็เล่าว่าสาเหตุที่เธอยังมีสติดีตอนถูกปล่อยตัวออกมา เพราะว่าเธอได้แต่เฝ้าหวังว่าตอนเธอถูกปล่อยตัวเนี่ย เธอจะทำทุกวิถีทางเลยที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีเงินมากพอที่จะเป็นอิสระจากครอบครัวของเธอได้ เพราะว่าเธอจะไม่ทนกับสิ่งนี้อีกต่อไป เราขอเล่าเพิ่มเติมด้วยว่าสิ่งที่โรงเรียนเหล่านี้ทำอ่ะ มันควรที่จะผิดกฎหมาย แล้วก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างมาก แต่ด้วยความที่ไม่ค่อยมีคนเก็บหลักฐาน หรือว่าเอาเรื่องนี้มาพูดในสเกลใหญ่ ทำให้คนไม่ค่อยรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆเหล่านี้บ้าง ดาราหลายคนที่เคยส่งไปโรงเรียนแบบเนี้ย ก็ยังไม่ค่อยมีใครออกมาพูดเรื่องนี้เลย แต่ว่าปารีสเป็นคนดังคนแรกๆที่ออกมาเปิดโปงเรื่องฉาวๆของโรงเรียนเหล่านี้ผ่านสารคดีชีวิตของเธอ ซึ่งก็ชื่อ The Real Story of Paris Hilton ซึ่งเราสามารถดูได้ฟรีผ่านช่อง YouTube ของปารีสเลย อาพอออกจากที่นั่นตอนอายุ สิบแปด ปีได้ ปารีสก็เริ่มกลับไปใช้ไลฟ์สไตล์ปาร์ตี้ แล้วก็เข้าไปอยู่ท่ามกลางชื่อเสียงอีกครั้ง แต่ว่าฝันร้ายจากโรงเรียนดัดนิสัยครั้งนั้นน่ะ ก็มาเยือนเธอเกือบทุกคืน เธอเล่าว่าหลายครั้งอ่ะ เธอดันเข้าไปคบคนที่มีความ toxic หรือว่าคนที่ชอบกระทำความรุนแรงกับเธอ เพราะว่าเธอโหยหาความรักมากๆ โดยไม่สนใจว่ามันจะจริงหรือปลอมหรือดีไม่ดีต่อเธอแค่ไหนก็ตาม ขณะนั้นน่ะ เธอก็ซ่อนมุมมืดของเธอไว้ แล้วก็ใส่หน้ากากเป็นไอคอนสาวไฮโซอย่างที่เรามักเห็นภาพกันตามข่าว ตอนนั้นปารีสก็เริ่มอยากเป็นนักแสดงมากกว่านางแบบแล้วด้วย เธอก็เลยเริ่มไป casting แล้วก็ได้บทในหนังสักเรื่องสองเรื่อง เช่น Zoolander หรือว่าเรื่อง Sweetie Pie แต่ว่าก็ดูไม่ค่อยเป็นบทที่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่นักจนกระทั่งปารีสเนี่ยโดนเรียกตัวไปทำรายการเรียลิตี้โชว์เกี่ยวกับชีวิตของเธอแล้วก็น้องสาวที่ชื่อ The Simple Life พล็อตของรายการนี้ก็คือ ตามติดชีวิตของไฮโซสปอยทั้งสองเนี่ย โดยให้ปารีสย้ายมาอยู่ย่านชนบทเป็นเวลาหนึ่งเดือน เพื่อทำกิจวัตรประจำวันต่างๆในฟาร์ม เช่น รีดนมวัว ถูพื้น ทำอาหาร เสิร์ฟอาหาร นิกกี้น้องสาวของปารีสเนี่ยถอนตัวเพราะว่าเธอไม่ชอบรายการเรียลิตี้ทีวี แล้วก็คิดว่ามันอะงี่เง่ามาก แต่ปารีสอะชอบความสนใจแล้วก็ความเด่นดังอยู่แล้วไง เธอก็เลยแบบเห็นว่านี่เป็นโอกาสดีเลย ก็เลยตกลงทำรายการกับเพื่อนสนิทของเธอที่ชื่อนิโคลริชชี่ รายการนี้ทำให้ปารีสได้แจ้งเกิด แล้วก็ทำให้ปารีสเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น ทำให้เธอเนี่ยมีภาพลักษณ์หรือว่า branding เป็นคุณหนูตุ๊กตาบาร์บี้ ด้วยการแต่งตัวชุดสีชมพู หิ้วกระเป๋าใส่หมาชิวาวา แล้วก็แอบเสียงสูงๆในรายการน่ะ ทำให้เธอเป็นทั้งที่รักแล้วก็ที่เกลียดชังของใครหลายๆคน แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจะชอบหรือไม่ชอบเธอ เธอก็เป็นคนที่ดึงความสนใจมาไว้กับตัวเองได้เก่งมากๆ ในรายการอ่ะ เธอก็จะมีการพูดว่าเธอทำนู่นทำนี่ไม่เป็น เช่น เช็ดพื้นหรือว่าทำอาหารไม่เป็น แต่ว่าเพื่อนที่โรงเรียนดัดนิสัยอ่ะก็มาเล่าว่าปารีสอ่ะไม่มีทางที่จะทำสิ่งเหล่านั้นไม่เป็น เพราะว่าเธออ่ะผ่านการกดขี่ในโรงเรียนเป็นเดือนๆเลย ก็ดูเหมือนว่า branding คุณหนูเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เธอ สร้างขึ้นมา แต่ว่ามันก็ work มากๆ เพราะว่าเธอคงไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ ถ้าเธอไม่ทุ่มเทเล่นบทนี้ให้คนเชื่อใจว่าเนี่ยคือนิสัยที่แท้จริงของปารีสฮิลตัน จากตอนแรกที่ปารีสใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นคนดัง แล้วก็อยากให้ปาปารัสซี่ไล่ตามเธอ แต่พอเธอเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นจากรายการเรียลิตี้ของตัวเองเนี่ย ปาปารัสซี่ก็เริ่มรุกรานเธอมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตามถ่ายเธอทุกฝีก้าวเลย ปารีสเหมือนเป็นอินฟลูรุ่นแรกๆ ก็คือเธอค่อนข้างอยากที่จะควบคุมภาพลักษณ์ของตัวเอง แทนที่จะให้คนอื่นมาตัดต่อ บอกว่าเธอทำอะไรได้ไม่ควรทำอะไร ปารีสเนี่ยก็เลยหันไปโฟกัสกับธุรกิจรายการทีวีของตัวเอง แล้วก็ชอบเอากล้องมาถ่ายตัวเอง ทั้งๆที่ตอนนั้นนะไม่มีคนรู้ด้วยซ้ำว่าเซลฟี่หรือว่าการทำ vlog คืออะไร ก็เรียกได้ว่าเธอเป็นคนที่รักแสงสี แล้วก็เป็น content creator ยุคบุกเบิกเลย พูดถึงอินฟลูที่ปารีสกลุยทางให้เนี่ย ปารีสก็เคยมีผู้ช่วยส่วนตัวคนหนึ่งที่ชื่อคิมคาเดเชียน ใช่ เจ้าแม่ ไอ จี แล้วก็อินฟลูอันดับต้นๆของโลกในปัจจุบันนี้เนี่ยแหละ ซึ่งการที่คิมได้ออกรายการเรียลิตี้ของปารีส และการที่เธอถูกถ่ายรูปกับปารีสบ่อยๆเนี่ย ก็ช่วยทำให้เธอเป็นที่รู้จักเหมือนกัน ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง The Bling Ring เนี่ย ซึ่งเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่อยู่ใน แอล เอ แล้วก็ชอบเข้ามาขโมยของในบ้านของเซเลบต่างๆในฮอลลีวูดอ่ะ ก็จะรู้ว่าปารีสเป็นหนึ่งในคนที่ตกเป็นเหยื่อซ้ำๆซากๆ ช่วงนั้นบ้านของเธอก็จะโดนขโมยของบ่อยเป็นพิเศษเลย มันก็เลยทำให้ปารีสอะค่อนข้างเครียดมากๆ แบบบ้านฉันเองจะปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย แล้วโชคร้ายซ้ำสองขึ้นไปอีก เพราะว่าแฟนคนแรกของเธออะจู่ๆก็ขอถ่ายคลิปตอนที่มีอะไรกัน แล้วก็พยายามพูดจากดดัน โดยบอกว่าปารีสเธอน่าเบื่อจังเลยอะ จะให้ฉันโทรหาคนอื่นมาแทนที่ก็ได้นะ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นน่ะ สุดท้ายปารีสก็เลยยอมแล้วก็มีเทปหลุดออกมา ตอนที่เทปหลุดเนี่ยแฟนของเธอก็ยังหน้าด้านต้องใช้คำนี้เลย ไปถ่ายรายการทีวีแบบไม่อาย แล้วก็ยังพยายามทำเงินจากสถานการณ์นี้ด้วยการเอาเทปไปขายเพิ่มด้วย ในขณะที่สื่อต่างๆเนี่ยโจมตีปารีสแล้วก็ก่นด่าเธอ ทั้งๆที่เธอแบบเป็นเหยื่อของเหตุการณ์นี้ด้วยซ้ำ เหตุการณ์เนี้ยแน่นอนว่าทำให้ครอบครัวหัวโบราณของปารีสอับอายมากๆ ปารีสเองก็เล่าว่าเธอรู้สึกเหมือนถูกล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัวเหมือนถูกข่มขืนออนไลน์อะแต่ว่ามันก็ยังมีคนกล้าบอกด้วยนะว่าปารีสเป็นคนที่ปล่อยคลิปเองเพราะว่าเธออยากดัง มีข่าวออกมาด้วยว่าเหตุการณ์เนี้ยกระทบจิตใจเธอมากจนถึงกระทั่งตอนที่เธอเนี่ยออกจากบ้านไปซื้อนิตยสารแล้วเห็นคนขาย sex tape ของเธอ รวมถึงตีพิมพ์ข่าวเกี่ยวกับคลิปหลุดเนี่ย เธอก็โกรธมากจนเข้าไปทำลายข้าวของ แล้วก็ฉีดสเปรย์พ่นที่ร้าน แต่เธอก็ไม่ได้ถูกแจ้งจับข้อหาอะไรนะ หลังจากเหตุการณ์เนี่ย ปารีสก็ยังคงทำงานต่อแบบไม่มีหยุดไม่มีหย่อน แล้วก็รับงานกับแบรนด์ต่างๆ เช่นแบรนด์น้ำหอม เครื่องสำอาง แฟชั่น นอกจากนี้น้องสาวแล้วก็แม่ของเธอที่ตอนแรกไม่ support การทำรายการเรียลิตี้สุดท้ายก็ยอมรับการสนับสนุนของเธอ แล้วก็ยังยอมเป็นแขกรับเชิญในรายการด้วย หลังจากนั้นไม่นานปารีสก็เลยได้ทำตามความฝันที่จะเป็นนักแสดงมืออาชีพสักที โดยการที่เธอได้เล่นหนังสยองขวัญรีเมคคลาสสิกเรื่อง House of Wax แล้วก็เราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีที่สุดเท่าที่เธอเคยเล่นมาแล้ว อืม แต่ว่าเราก็ไม่เคยดูก็ไม่รู้ว่าการแสดงของเธอเนี่ยดีขนาดนั้นหรือเปล่า พอยุค สองพันสิบ ต้นๆน่ะ โซเชียลมีเดียก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ตอนนั้นพวกคาร์ดาเชียนก็เริ่มเข้ามาแทนที่ของปารีสและ แต่ปารีสก็ไม่หวั่นนะจ๊ะ เพราะว่าเธอสร้างอาณาจักรปารีสฮิลตันโดยการ collab กับแบรนด์ต่างๆ พร้อมกับอัปเดตชีวิตของเธอบนโซเชียลมีเดียเป็นประจำ แล้วเธอก็ยังเป็นดีเจเซเลบแถวหน้าของวงการบันเทิงที่มีค่าตัวสูงมากๆด้วย ปารีสมีภาพลักษณ์ว่าเธอเป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็น ดูคุณหนู แล้วก็ดูไม่มีสมอง แต่ว่าเธอกล่าวว่าตั้งแต่เธออายุ สิบแปด อ่ะ เธอก็ไม่เคยขอเงินจากที่บ้านเลย เงินทุกอย่างที่เธอมีก็เกิดจากการทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอเอง ส่วนตัวเราคิดว่าแน่นอนปารีสเป็นคนที่มีต้นทุนชีวิตสูง แล้วก็เห็นได้ว่าตั้งแต่ตอนที่เธอเด็กๆเนี่ย เธอไม่ต้องทำอะไรมากก็มีคนสนใจ เพราะว่าเธอเป็นทายาทธุรกิจโรงแรมร้อยล้าน และสวยตาม beauty standard แต่เราคิดว่าเธอก็ต้องฉลาดหรือเก่งระดับหนึ่งแหละ ที่จะสามารถทำให้คนพูดถึงเธอจนถึงทุกวันนี้ คาแรคเตอร์ของปารีสที่เราเห็นในรายการเรียลิตี้ทีวีเนี่ย เช่นการดัดเสียงให้ดูแอ๊บ ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะผลักดันภาพลักษณ์ที่คิดคำนึงมาอย่างดีว่ามันอ่ะจะได้รับความสนใจแล้วก็ช่วยทำเงินให้กับเธอมากขึ้น ก็ไม่ใช่ไฮโซทุกคนที่เกิดมาจะเป็นไอคอนในยุค สองพัน ได้ในระดับเดียวกับเธอ โอเค เราหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเห็นที่มาที่ไปของปารีสฮิลตัน แล้วก็แง้มม่านไปดูเบื้องหลังความสำเร็จของเธอว่าต้องผ่านอะไรมาบ้างในชีวิต สุดท้ายเราอยากชวนให้ไปดูสารคดี The Real Story of Paris Hilton เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับปารีสอย่างเดียว แต่ว่ามันไฮไลท์ให้เห็นถึงปัญหาของโรงเรียน แล้วก็ค่ายปรับนิสัยว่าการตกอยู่ในโรงเรียนที่แย่มันสามารถกระทบชีวิตของเด็กคนหนึ่งได้ในระยะยาวมากแค่ไหน ขอบคุณที่หลงเข้ามาฟังกัน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ